สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงนะคะ สิ้นปีแล้วเนาะตั้งแต่วันที่ 24 นะคะถึง 30 ธันวาคมเลยนะคะของทั้ง 12 ราศีนะคะอาจารย์แบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์สากลนะคะยังไงรบกวนทุกท่านนะคะเช็ควันที่ที่อาจารย์ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะมาเริ่มแรกเลยนะคะคือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสิ้นปีนี้เนี่ยในเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคะลองมาชมกันเลยเนาะ เรื่องงานนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในสิ้นปีนี้นะอาจารย์ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำมานะคะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่างานที่ได้รับผิดชอบมอบหมายมานะคะแล้วก็ งานทุกอย่างเลยเรียกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ได้เขาเรียกว่ามาตามเส้นทางนะหรือว่ามาตามแผนที่เราวางไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านหวังในเรื่องของการงานนะคะท่านได้รับแน่นอนเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่สิ้นปีนี้เนาะถ้ามีวันหยุดหรือว่ามีเวลาว่างนะอาจจะลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่เราขาดไปนะคะหรือว่าเพิ่มเติม skill หรือทักษะใหม่ๆก็จะส่งเสริมให้เรื่องงานของท่านนะคะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเนาะอาจารย์มองว่างานสิ้นปีนี้นะก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะคะแล้วก็เรียกว่าทำมาได้สักพักหนึ่งและระยะหนึ่งแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราอยากพักผ่อนบ้างนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่า energy ของคุณยังคงดีอยู่เนาะเพราะด้วยความที่ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าไปถือศีลไปบวชมาบ้างหรือเปล่านะจะทำให้หน้าที่การงานของคุณนะเจริญมากขึ้นแล้วก็ได้รับ เขาเรียกว่า ตำแหน่งใหม่ก็ได้หรือได้รับการโปรโมทก็ได้นะคะในระหว่างสิ้นปีนี้นะอยากให้คุณลองหันมาปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งสมาธิแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะคะสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันก็จะส่งผลยาวไปจนถึงปีหน้านั่นเองนะอาจารย์ว่าเนี่ยนะในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยมันได้มาถึงแล้วนะคะเหลืออีกนิดเดียวเองถ้าคุณทำหรือว่าสะกิดเขาเรียกว่าอะไรสะกิดต่อมบุญอย่างนี้ดีกว่านะมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะไปเรียนเพิ่มเติมนะคะจะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ย เจริญมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปมาเรื่องการเงินเนาะงานและเงินใช่ไหมเงินของลัคนาราศีมังกรเป็นยังไงเงิน โอ้การเงินนะคะการเงินในสิ้นปีนี้นะโอ้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ช้อปปิ้งเนาะเปย์ตัวเองบ่อยมากเลย <laughs> นะช่วงนี้นี่ใช้เงินไปกับการซื้อของหรูหราฟู่ฟ้าหรือว่าเฮ้ยฉันทำงานหนักทำงานเหนื่อยมาแล้วนะคะถึงเวลาที่เราอยากให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ มีโอกาสได้ไปสังสรรค์กับครอบครัวนะคะทานข้าวนะคะพาคุณพ่อคุณแม่นะไปเขาเรียกว่า รับขวัญปีใหม่นะหรือเจอพบปะกันในครอบครัวระหว่างสิ้นปีนะคะก็เป็นความรู้สึกที่มันอบอุ่นมากเลยนะคะแล้วก็พาลูกๆพาครอบครัวของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณหรือว่าครอบครัวใหญ่นะคะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะก็จะทำให้ mood and tone นะของการเงินของคุณนะคะเรียกว่าเสียไปแบบไม่สูญเปล่านั่นเองนะมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับครอบครัวแล้วก็เปย์ตัวเองนั่นเองนะคะมาถึงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นยังไงบ้างนะคะความรักโอ้ติดกัน2ใบเลยนะคะ อาจารย์ว่านะอาจจะพาแฟนไปกับครอบครัวหรือเปล่านะให้ระวังนิดนึงนะคะเรื่องความรักของคุณนะคะถ้าว่างนะพากันไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะดีมากเลยนะคะให้มันเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะเพราะว่าให้ระวังเรื่องเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจจากคู่ครองหรือคนรักนะคะหรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นมาก็ได้นะคะเกี่ยวกับอาจจะมีปากเสียงหรือว่าอาจจะมีเรื่องในบ้านนะคะให้ระวังให้ดีละกันนะในช่วงนี้ถ้าคุณว่างมีเวลานะคะหมั่นเข้าวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะในวันหยุดนี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าหยุดหรือว่างตรงกันเนี่ยนะให้พากันไปทำบุญทำสังฆทานก็ได้นะคะก็จะดีมากยิ่งขึ้นให้ลดในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะคะไปตอนสิ้นปีหรือว่าถ้าว่างเนี่ยนะให้ไปสวดมนต์ข้ามปีก็ได้นะคะแต่ถ้ายังติดสถานการณ์ โรคระบาดอยู่นะให้ คุณเนี่ยสวดมนต์ที่บ้านก็ได้นะคะทำกันเป็นคู่เนาะรักชีวิตรักจากที่จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะก็จะเบาบางลงนะคะอาจารย์ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรจ้า